ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิโปร่งใส 28 พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปสนทนากันค่ะกับท่านพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภุมมานะคะเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะคะสวัสดีค่ะท่านจรุงวิทย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมาครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้พวกเรานับถอยหลังกันนะฮะ
ครับ
28 พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้ง
ครับ
นะฮะนายกอบต.แล้วก็สมาชิก นะฮะอบต.ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วอบต.เป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมากๆนะแต่ว่าเป็นงานหนักของกกต.ด้วยนะกกต.เตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับในส่วนของกกตนะครับมีหน้าที่กำกับดูแลนะครับหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งจริงๆก็เป็นของแต่ละอบตนะครับก็เป็นอยู่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ งบประมาณต่างๆก็อบตจะเป็นใช้ค่อนข้างจะเยอะนะครับของเราแค่กำกับดูแลเฉยๆนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการกำกับดูแลของเรานะครับคือเช่นดู กระบวนการเรื่องกฎหมายระเบียบนะครับการอบรมกรรมการประจำหน่วยให้การหน่วยเลือกตั้งเป็นเหมือนกันทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะวิธีการลงคะแนนการนับคะแนนอะไรต่างๆนะครับแล้วดูแลเรื่องการเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมด้วยนะครับเรื่องการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งต่างๆนะครับก่อนใหญ่แล้วก็สุดท้ายเมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วรวมคะแนนแล้วส่งมาที่เรานะครับเพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ประกาศผลการเลือกตั้งครับครับผม
นี่คือโดยภาพรวมบทบาทของเรานะแต่ว่าในกำหนดการทำงานของกกต.ตอนนี้ลงสมัครกันแล้วนะฮะยอดปีนี้มากกว่าปีที่แล้วไหมฮะท่านจรุงวิทย์คะ
ครับ ครับ ครับก็ ยอดมากกว่าสมัยก่อนนู้นนะครับคือไม่ได้เลือกตั้งมานานนะครับ
ห่างหายไปนาน <laughs> ห่างหายไปนาน
ครับก็ยอดก็ดูแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับทั้งนายก แล้วก็สมาชิกสภาอบตเนี่ย 136,250 คนแยกเป็น ผู้สมัครนายกเนี่ยนะครับ 12,309 คน นะครับแล้วก็เป็นสมาชิก 123,941 คนนะครับ
ค่ะ
130,000 กว่าๆนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
สิ่งที่พวกเราจะได้เห็นต่อไปนะฮะท่านผู้ชมคะก็คือเรื่องของการหาเสียงนะฮะการหาเสียงเนี่ยเราต้องมาคุยกันเยอะเลยเพราะหลายคนบอกว่ากฎกติกามารยาทต่างๆเป็นอย่างไรแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเรื่องของสื่อโซเชียลนะฮะตรงนี้จะว่าไปก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับการเลือกตั้งอบต.เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ทางกกต.วางแนวทางไว้ยังไงบ้างคะในเรื่องระเบียบหาเสียง
ครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องระเบียบหาเสียงนะครับก็
ค่ะ
ลำดับแรกเลยครับก็คือ การควบคุมเรากำกับดูแลควบคุมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือควบคุมด้วยค่าใช้จ่ายการเลือกตั้ง นะครับ อันที่สองควบคุมด้วยกฎหมายที่ทำผิดกฎหมายเลย
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะท่านจรุงวิทย์ว่าใครหาเสียงในรูปแบบอย่างนี้ดำเนินการแน่
เกี่ยวกับเรื่อง ครับอย่างเช่นซื้อเสียงครับที่ผ่านมาเลือกตั้งท้องถิ่นมีการจับกุมนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีการเจ้าที่ตำรวจมีการจับกุมด้วยอะไรด้วยนะครับว่าเอาเงินไปจด ไปจดบัญชีประชาชนนะไปแจกเงินอะไรต่างๆแล้วมีการจับกุมอยู่นะครับ
ค่ะ
ถูกดำเนินคดีแล้วก็ถ้าเกี่ยวพันกับผู้สมัครนะครับก็มีการไต่สวนด้วยนะครับ
อืม
ไต่สวนโดยเจ้าที่กกต.คดีอาญาดำเนินคดีโดยเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ
นะครับแยกกันเลยนะครับ
ค่ะ
เจ้าที่ตำรวจเจ้าที่กกต.ก็มีการไต่สวนถ้ามันเกี่ยวพันกับผู้สมัครก็คือใบแดง เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งแน่นอนนะครับ
หมดสิทธิ์เลย อ๋อ ค่ะ
ครับลักษณะนี้ถ้าเกิดเป็นหลังประกาศก็ส่งที่ศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาค
อืม
นะครับเพื่อให้มีคำสั่งเรื่องเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง20 ปีครับ
นี่คือขั้นตอนทำงานของกกต.
ครับ ครับ
แต่ว่าในเรื่องของการซื้อเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราเองก็ตระหนักนะครับเพราะว่าแต่ละท้องที่นะฮะท่านผู้ชมจำนวนคนก็ไม่เยอะนะครับบางคนบอกโอ้ซื้อไม่ยาก
ครับ
<laughs> เพราะว่าจำนวนคนไม่เยอะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะกระบวนการป้องปราม
ครับ
นะคะเรามีการดำเนินการอย่างไรและยิ่งไปกว่านั้นก็คือการกลั่นแกล้งกันมักจะมาคู่ๆกันเลยนะท่านจรุงวิทย์
ครับครับ
ทางกกต.จะรู้ทันยังไงคะ
ก็ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการหาเสียงนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือควบคุมเมื่อกี้ทำผิดกฎหมายเด็ดขาดแล้วก็ควบคุมด้วยค่าใช้จ่ายเลือกตั้งด้วย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเลือกตั้งเช่นใช้จ่ายอะไรบ้างครับซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ในแต่ละอบต.ก็ประมาณ 200,000 300,000 500,000 แล้วแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ของแต่ละอบต.นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าจะหาเสียง
ค่ะ
ในขอบเขตเงินอันนี้จะหาเสียงด้วยวิธีใดบ้างนะครับติดป้ายมีไวนิลมีใบปลิวแผ่นพับมีรถหาเสียงมีผู้ช่วยหาเสียงอะไรต่างๆพวกนี้พอเสร็จแล้วเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ต้องแม้จะไม่รับเลือกตั้งก็ต้องทำมาแจ้งนะครับว่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่
สรุปบัญชีเหรอคะ อ้าวท่านจรุงวิทย์แล้วถ้าเกิดมีคนเขารักใคร่ชอบพอเราไปทำป้ายโฆษณาติดข้างกำแพงให้เราเราไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อยู่ๆพี่ก็ทำแล้วเราทำยังไงคะ
ครับก็ในเขตอบต.ค่อนข้างจะเล็กนะครับก็ต้องดูเหมือนกันนะต้องบอกนะแต่ไม่ใช่เอาลงนะครับอาจจะรวมเป็นค่าใช้จ่ายด้วยก็ได้
ไปบอกกันเอง อ๋อ อ๋อ
นะครับมันตัวผู้สมัครมาไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ที่เขานิยมชมชอบเขาทำป้ายให้แต่ก็ต้องคิดรวมเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วมีในลักษณะของการหาเสียงที่
ตรงนี้ครับ
เข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยไหมคะ
ครับก็คือไปโปรยไปปลิวแผ่นพับมั่งอะไรบ้างนะครับไอ้ที่เกี่ยวกับเรื่องหาเสียงโดยถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หาเสียงโซเชียลมีเดียก็ต้องแจ้งเหมือนกันนะครับใน Facebook หรือใน Twitter หรืออะไรก็ตามนะครับก็มีครับมีเขาก็ให้แจ้งเจ้าที่กกต.จังหวัดของเรานะครับผอ.จังหวัดเขาเป็นคนดูแลกำกับอยู่
อืม ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือแนวทางการหาเสียง
ครับ ใช่ครับแนวทางการหาเสียงโดย
อ๋อ
การควบคุมกกต.ควบคุมด้วยค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็การควบคุมก็คือทำผิดกฎหมายเด็ดขาดก็ควบคุมโดยการที่ดำเนินคดีดำเนินการเลยนะครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันของกกต.เราก็มีเปิดบริการหลายช่องทางที่ให้พี่น้องประชาชนติดต่อให้ข้อมูลหรือว่าแม้แต่ซักถามข้อสงสัยได้ใช่ไหมคะท่านจรุงวิทย์คะ
ครับครับก็มีหลายช่องทางนะการสื่อสารระหว่าง
ค่ะ
เรากับพี่น้องประชาชนนะครับ อย่างเช่นถ้าพบเห็นทุจริตก็1444หมุนหมายเลขนะครับ4ตัว
ค่ะ
1444มีเจ้าที่รับสายนะครับ แล้วก็ มีทางเว็บไซต์ก็มีนะครับ มีแอปพลิเคชัน Smart Vote ก็มี
ค่ะ
แอปพลิเคชันตาสับปะรดก็มีนะครับ ทางที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะ ก็แจ้งเหตุได้นะครับ หรือว่าเข้าไปตรวจสอบ หลังจากที่ประกาศ ชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็เข้าไปได้ครับ แล้วก็ผู้สมัครด้วยครับ
หลายช่องทางทีเดียวนะคะท่านผู้ชมคะเราก็รอมานานนะคะหลายๆท่านบอก
มีครับ ครับผม
<laughs> เป็นปีๆฉะนั้นคราวนี้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราให้เต็มที่นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภุมมาค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ